เอาแล้วครับขอต้อนรับสู่เกม Roblox plane crazy อีกแล้วครับหรือเครื่องบินบ้าคลั่งนั่นเอง ตอนนี้เรามาอยู่ กับ ระบบเครื่องยนต์นะ แต่เครื่องยนต์แบบนี้ เครื่องยนต์ธรรมดาที่ในเกมมันมีให้อยู่แล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ ถามว่าเคยใช้ไหมก็เคยใช้ครับแต่อย่างนั้น work กว่าที่แบบผมทำเอง หรือ จริงๆก็ไปดูคลิปเขามาแล้วก็มาทำต่อแหละ ไอ้นี่คือเครื่องยนต์ hover engine ก็ได้ ไอ้นี่มันเป็นเครื่องยนต์แบบเร็วแรงทะลุนรก แล้วก็ไม่เสถียรที่สุด เดี๋ยวผมจะบอกว่ามันไม่เสถียรยังไงแต่มาลองกับไอ้นี่เครื่องยนต์ hover ก่อน อันนี้ผมปรับมาแล้วนะไอ้เครื่องยนต์เนี้ยผม ไอ้เครื่องยนต์แบบเนี้ยพันเนี้ยผมปรับมาแล้ว แต่เครื่องยนต์ที่แบบเร็วแรงทะลุนรกอันนั้นอันที่เป็นสปริงอ่ะผมยังไม่ได้ปรับครับ นอกจากตรงนี้ก่อนเลย เนี่ยมันไม่เสถียรก็ตรงเนี้ย เนี่ยหลักพันเลยหลักพันแล้ว ไอ้เครื่องยนต์นี้ก็มีข้อดีคือมันเร็วมากใช่ถ้าคุณออกแบบให้มันดีๆอ่ะ ออกแบบให้มันมีแรงขับเคลื่อนระหว่างน้ำหนักกับตัวเครื่องยนต์ถ้าออกแบบดีมันจะเร็วเป็นหลักพันเลย แต่ถามว่าไอ้นี่มีข้อเสียไหมก็มีนะถ้าออกแบบไม่ดีอ่ะ มันจะส่ายมั่วมาก ไอ้ hover แบบเนี้ยมันจะส่ายมั่วเลยส่ายแบบ สะบัดอ่ะ สะบัดเลยสะบัดกลางอากาศอ่ะบิน เร็วจะทะลุจักรวาลแต่ดันมาสะบัดซะก่อนอะไรเงี้ย ส่วนไอ้นี่ เครื่องยนต์ทะลุนรกแต่ผมขอปรับก่อน สายพานลำเลียง สูงสุด50ใช่ไหมจำได้แล้ว70อ่ะ60สูงสุด60ส่วนปุ่มก็แล้วแต่ใครจะไปปรับเลย เนี่ย ไปข้างหน้ากับถอยหลังไอ้เนี่ยไปหน้าถอยหลังได้แล้วก็เร็วเรามาดูกันแต่ไอ้นี่มันจะไม่เสถียร เราจะควบคุมไม่ได้ดังใจเท่าไหร่ มันมีข้อเสียคือ นั่นแหละ ผมยังไม่ปรับสปริงด้วยลืม ถอยได้ 1,400 1,500แต่เหมือนมันสปริงไม่ดีอะผมยังไม่ได้ปรับสปริงอะ แต่ผมจำไม่ได้แล้วว่ามันปรับยังไง การออกแบบก็ประมาณเนี้ย แล้วก็ hover ปรับแค่ hover พอเร็วเร็วสุดแล้วก็ แต่จะปรับถนัดเลยเพิ่มความสูงก็คือเร่งเครื่อง ลดความสูงก็คือ ทำให้เครื่องมันเบาหรือเบาเครื่อง แล้วก็ความเร็วต้องให้สุด หรือจะเอาให้มันสูงด้วยก็ได้ เพื่อให้มันเร่งเครื่องได้อย่างมีประสิทธิภาพ สูงสุดได้แค่25อันนี้นี่คือ ทั้งสองแบบที่ คุณสามารถทำได้ ในนี่ด้วยและแบบสุดท้ายคือแบบแม่เหล็ก แต่ค่อยมาดูคลิปหน้าดีกว่าเพราะผมจำไม่ได้แล้วว่ามันทำยังไง แต่พวกเนี้ย แต่มาดู วิธีสร้างไอ้ของไอ้พวกนี้ก่อนดีกว่า ง่ายๆเลยก็แค่แบบ เดิน ถ้าใครขี้เกียจแบบ วางแล้วมาปรับใหม่ก็นี่เลย W S แล้วก็ปรับเร็วให้แรงทะลุนรกไปเลย50 50อันนี้โม่นี่เนี่ยก็สุดๆเท่าไหร่ก็เท่านั้นตามตัวเกม วิธีสร้างที่ผมจำได้นะ แบบนี้ และเช็คดูว่าทุกอันมันเร็วอย่างที่เรา จะเป็นอย่างที่เราตั้งใจไหม และจำไว้ว่าไอ้เนี่ยยิ่งเยอะยิ่งไอตัว hover มันยาวเท่าไหร่อ่ะมันยิ่งเร็ว ให้เร็วทะลุจักรวาลไปเลยก็ได้นะผมก็ไม่ว่าหรอก มอเตอร์ ไม่ใช่ ติดด้วยไม่ต้องปรับอะไรไม่ต้องปรับอะไรเลยก็ได้ดีกว่า ส่วนไอ้นี่ ให้มันชี้ไปข้างหน้านะ แปลกแปลก จับไม่ได้เลย วิธีสร้างก็ประมาณนี้ แล้วก็ เลื่อนขึ้นมาหน่อย แล้วก็ต้องเอาไอ้นี่ วางเรียงต่ออย่างนี้ถ้าวางเป็นบล็อกเฉยๆเดี๋ยวมัน จะไปล็อกกับตัวสปริงตัวสปริงมันก็จะไม่ทำงาน ต่อยาวอีกเนาะ แล้วก็ เอาบล็อกธรรมดาไปใส่ แบบนี้ แล้วก็เอาบล็อกครึ่ง มาใส่แบบนี้เพื่อให้มันล็อก ไอตัวล้อไอตัวกลมๆเนี่ย ไม่ให้มันเลื่อนไปไหน ติดทั้งหมดเลย แล้วก็อย่าลืมปรับให้มันสุดด้วย แบบนี้ พิมพ์เอาดีกว่า ในโทรศัพท์เหมือนไม่ถนัดขออภัย เอาไม่พอ60ก็แล้วแต่ ไอ้นี่ปุ่มเปิดปิดก็คือไอ้นี่ มัน ถ้าคุณเร่งเครื่องปุ๊บคุณไม่ต้องกดค้าง เอาง่ายเหมือน เราเปิดก๊อก เหมือนเรา เหมือนเปิดก๊อกอะถ้าเปิดทิ้งไว้ มันจะมีก๊อกล้างมือแบบสองแบบ ก๊อกแบบกดค้างกับก๊อกแบบเปิดแล้วไม่ต้อง ไปกดค้างมัน ก็แล้วแต่ว่าจะแบบไหน โหมดแบบเปิดปิด มันก็เหมือนเป็นแบบระบบสวิตช์อะถ้าเราเปิดก็คือเปิดไปเลยอะ แต่ถ้าแบบเราสามารถปิดก็ปิดเลย ส่วนถ้า คุณไม่ได้ใส่ไอ้โหมดนี้เข้าไปอ่ะ เราต้องกดค้างเท่านั้นอ่ะเพื่อให้มันทำงาน ให้มันเดินหน้าหรือไปข้างหลัง ก็เครื่องยนต์ก็มีประมาณเนี้ย น้ำหนักเบาแล้วก็มีประสิทธิภาพมากด้วย ครับ วิดีโอก็ ขอบคุณที่รับชมครับมีเพียงเท่านี้ขอขอบคุณครับ